เดี๋ยวนี้จะเดินไปไหนก็ต้องระวังตัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะชวนคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย ที่เราควบคุมไม่ได้นั่นก็คืออุบัติเหตุค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดใช่ไหมคะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริง ๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แล้วถ้ายิ่งเป็นอุบัติเหตุตอนที่เราเดินทาง ใช้รถสาธารณะหรืออยู่ในที่สาธารณะ ผลกระทบมันก็อาจจะเกิดรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ แต่ค่ะแต่ถึงเราจะห้ามอุบัติเหตุไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถวางแผนรับมือกับผลกระทบของมันได้ค่ะ เราขอเสนอตัวช่วยสุดปัง ประกันอุบัติเหตุ CPA 2.6 ที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้เรานะคะ ตัวนี้เด็ดตรงไหนมาฟังกัน 1. คุ้มครองครบทั้งกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพ จากอุบัติเหตุทั่วไปวงเงินคุ้มครองเลือกได้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 5 ล้านบาท ว้าว 2. ไฮไลท์สำคัญ ถ้าอุบัติเหตุนั้นเกิดในขณะที่เราใช้ขนส่งสาธารณะ หรืออยู่ในอาคารสาธารณะ หรือเรียกว่าอุบัติเหตุสาธารณะ ความคุ้มครองเบิ้ลให้เลย 2 เท่า 3. กรณีเสียชีวิตนะคะ จากอุบัติเหตุสาธารณะไปเลย 300%ของทุนประกันหรือทุพพลภาพก็รับถึง 400%มีประกันอุบัติเหตุดีๆ ติดตัวไว้ เหมือนมีเบาะรองรับความเสี่ยงนะคะ เกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็มีความมั่นใจได้ว่ามีเงินก้อนมาดูแล ไม่เดือดร้อนเงินเก็บหรือเป็นภาระของคนข้างหลังค่ะ เบี้ยหลักพันแต่ความคุ้มครองหลักล้านมันอุ่นใจจริง ๆนะคะ อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องเสี่ยงโดยไม่มีอะไรรองรับเลยค่ะ มาวางแผนความคุ้มครองอุบัติเหตุกับประกันอุบัติเหตุ CPA 2.6 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ